Tamako Market อนิเมะจาก Kyoto Animation ในปี สองพันสิบสาม สวัสดีครับ ผมยศกรนะครับ วันนี้ที่ผมได้มีโอกาสมาพูดถึง Tamako Market เนี่ย เพราะว่า อย่างแรกเลยคือผมดูจบสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนข้อที่สองก็ จาคุ จาคุเช่นเคยนะครับ อยู่คู่เวรคู่กับกับผมเนี่ย ดูจบแล้วไม่บอกนะครับนี่ก็ งอนเหมือนกันนะ เออ โดยที่จะมาพูดถึง Tamako Market เนี่ย ก็จะเป็นจุดเด่นของซีรีส์เลย คือ ภาคทีวีซีรีส์เนี่ยเป็นภาคที่ค่อนข้างที่จะ กลมกล่อมนะครับ ดูได้ไม่เบื่อนะครับ อย่างแรกก็ความน่ารักของตัวละคร การดำเนินเรื่อง และความสัมพันธ์ของตัวละครเอกกับตัวละครอื่นๆภายในเรื่องนะครับ ส่วนภาคต่อมาก็ Tamako Love Story นะครับ ภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนอารมณ์ของหลายๆคนอยู่เหมือนกันนะครับ ทั้งตัวละครเอกอย่างทามาโกะและตัวละครชายอย่างโมจิโซที่ บ้านของทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ซึ่ง ก็เป็นความสัมพันธ์ตั้งแต่สมัยเด็กที่ทั้งสองคนเนี่ย เริ่มที่จะคนหนึ่งเนี่ยก็มีความรู้สึก ที่จะหลงรักคนหนึ่งมานานแล้ว อีกคนหนึ่งก็เพิ่งจะรู้สึกตัวแล้วก็ เขินอายบ้างเป็นชีวิตของวัยรุ่นนะครับ โดย Tamako Love Story เนี่ยเป็นภาคที่ค่อนข้างที่จะทำหลายคนจิกหมอนอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เพราะว่าก็ เคยบอกพี่โอลีไปแล้วแหละว่า โอ้พี่ ผมไม่ลงคลิปนี้ไม่ได้สักทีแบบโอ้โหอัดใหม่หลายรอบมาก โอ้ เขินไปทำไปเขินไปนะครับ ก็ไม่แปลกเลยนะครับ เพราะว่า เราก็เห็นโมเมนต์ทั้งสองคนนี้เนี่ย ผ่านทั้งทีวีซีรีส์กันบ้างนะครับ หรืออะไรก็ตามนะครับ ซึ่งผ่านโซเชียลเนี่ยก็อาจจะเห็นสองคนนี้อยู่บ้างนะครับ แล้ว Tamako Market เนี่ย ยังเป็นเรื่องที่ยังแนะนำอยู่หรือเปล่าสำหรับผมสำหรับตัวผมเองนะ ผมก็ ยังแนะนำอยู่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าเคยดูผ่านมาบ้างนะครับ เพราะว่า ภาพก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะครับ ซึ่งก็ อาจจะดีกว่า หลายๆเรื่องในปีนี้ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปดูกันได้นะครับทาง Bilibili นะครับ ก็มีทั้งภาคทีวีซีรีส์แล้วก็ The Movie เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่ง ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปนะครับ มีอะไรอยากให้ผมปรับปรุงตัวเนี่ยก็ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะรู้ตัวเองนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็ต้องปรับอีกเยอะเลย ทั้งการพูดแล้วก็ผมรู้สึกว่า ผมพูดได้เพียงเท่านี้แหละนะครับ ซึ่งก็ สวัสดีครับ